สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียร พารวย ชาแนล นะคะ ก็มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอย3นอย สูตรวัดใจ3นอยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ สรุปนะคะ ก็คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก็สำหรับวันที่ 24 นะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางเราออกนะคะ รอบพิเศษนะคะ 3512 ล่างนะคะ 35 ไม่มานะคะ พี่น้องจ๋าหลุดไปนะคะ ในรอบพิเศษนะคะ ส่วนล่าง 1212 มานะคะรูดไม่แตกนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนรอบปกตินะคะ 177 นะคะ ก็ไม่มาอีกนะคะ มาตัววิ่งนะคะ ส่วน 66 หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ วันนี้ รอบ VIP นะคะ 83 83 ก็ไม่มานะคะ 25 ก็ไม่มานะคะ พี่น้องจ๋าโอ้ยวันนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องอย่างแรงนะคะ ไปตามต่อตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะ นี่ค่ะเขียนไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่าน วันที่ 25 เดือน 4 ปี 64 นะคะ แนวทางฮานอย3นอยนะคะ เจาะ 2 ตัวบนล่างนะคะ สูตรวัดใจ3นอย ให้เด่นนะคะ จะหมูหรือจานะคะ รอลุ้นรอออกกันนะคะ วันนี้ ให้เด่น 5 กับ 6 นะคะ จะมาเจาะกันนะคะ วิ่งนะคะ วิ่ง 3 นะคะ วิ่ง 3 กับ 2 นะคะ พี่น้อง 52 สูตรวัดใจเป็นสายเจาะนะคะ พี่น้องจ้า53 55 จะเจาะข้ามอีกไหม 56 57 ส่วน 6 ก็จะมี 62 63 66 67 68 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ กับช่องน้อยๆนะคะ ช่อง Pian Parluay Channel นะคะ พี่น้องจ๋าโอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ตัวเน้นเปลี่ยนเป็นสีแดงดีกว่าเนาะเพื่อความชัดเจนนะคะ ชอบ 52 นะคะ 53 นะคะ 56 นะคะ พี่น้อง 62 63 68นะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋าให้เด่น5กับเด่น6นะคะ รอลุ้นรอออกนะคะวันที่25เดือน4ปี64นะคะรอลุ้นรอออกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆนะคะลิ้นก็เริ่มจะพันแล้วนะคะหลายคลิปแล้วลิ้นรัวๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจบคลิปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ